สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับเต้ยเต้ยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็คือบ้านพักนะคะ ตอนเช้า ก็สิโอ้ยหมาซอกขยะ ที่จริงมันบ่ได้รกปานนี้เด้อันนี้หมา ตื่นเช้ามาหมาก็สิสะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดบริเวณนี้นะคะ นี่ให้มันโล่งเลย เดี๋ยวเราจะมาดู before after กัน บรรยากาศตอนเช้าๆสวัสดีครูเอกค่ะ ตอนเช้า มาแล้ว นี่บรรยากาศตอนเช้าๆแล้วนะคะ น้องๆก็กำลังทยอยตื่นกัน อากาศแบบเช้าแฮง ก็บ่ได้เช้าดอก10 โมงแล้ว แต่มันดูเหมือน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศมันครึ้มๆมันก็เลยเบิ่งคือเช้าวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เมื่อคืนเราซ้อมแบบเลิกดึกแฮง ทั้งทีมอาจารย์นักดนตรีทีมแดนเซอร์นะคะ แดนก็คือ แกยอมรับว่า เมื่อคืนเราทำโชว์ใหญ่3โชว์ จนเสร็จนะคะ คือเป็นโชว์ใหญ่3โชว์จนเสร็จ เสร็จอีกทีก็เที่ยงคืนแล้ว5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ต่อด้วยซ้อมรำซ้อมกลอนเต้ยอีกนะคะ ของทีมนักแสดง ทีมหมอลำนะคะ มันก็เลย หนักจักหน่อยเมื่อคืนนี้ซ้อมดึก เดี๋ยวเราก็ ซ้อมดึกมื้อนี้ก็ต้องตื่นมานะคะ เพื่อที่สิ มาเตรียมงาน เพื่อวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะมีบวงสรวงนะคะ วันที่25น้องไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นค่ะ เสียงก็แหบเป็นไข้เป็นหวัดกันหลายคนค่ะ อากาศคำม่วงแปรปรวนมาก ตุ๊น จ๊ะเอ๊ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เอ้า โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว จักซื้อยัง จักจื้อยัง จักจื้อยัง ชื่อดีปอน เริ่มแล้ว เอา เอา หมาคือเฮาเจ้า เออ คืองงมาก เดินมาแล้วหมาเห่า ตอนนี้ความพร้อมนะคะ ด้านเวทีให้เบิ่งได้นี่ เราก็ติดฉากติดหยังแล้วติดจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นการ run through หลังจากเนี่ยเราก็สิเริ่มใส่ชุดซ้อมจริงจังแล้วนะคะ เพราะเมื่อคืนเราเก็บโชว์ใหญ่จนแล้วเบิดแล้ว ทุกโชว์แล้วนะคะ โชว์เสร็จหมด แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียม แล้วก็จะบวงสรวงก่อน อุปกรณ์
กลางกรุงเทพ มันเริ่มขึ้นแล้ว ต่อไปตึกถล่มแล้วคือคำทำนายเขาแล้ว
อ๋อ อะไร
นี่ไง
มากินข้าว
ดูข่าวหรือยังเนี่ย
อ๋อ ที่ว่าตึกถล่มอะเหรอ
ไม่ใช่ถล่ม
วันนี้ตำริมบึงค่ะ
ฮะ
มันเกิดหลุมยุบอยู่กลางเมืองไง
อ๋อก็โอ้เว้าผิดหลุมยุบเว้าผิดนั่นล่ะเบิ่งอยู่มื้อเช้าตื่นขึ้นมาเต็มหน้าฟีดอยู่ มันเขาทำอันนี้หรือเปล่า
มันเริ่มขึ้นแล้วไง
มันเป็นอันนี้ไหมมันเหมือนข้างล่างมันบ่มีหยังสิแหม
เออก็นั่นแหละมันเริ่มขึ้นแล้ว
เออแม่ลั่นตำเองบ่
จ้าวันนี้ตำริมบึงค่ะ
อาพี่น้องเบิ่งเลาตำบักหุ่ง มีฮอด
จุก
ผักข่าบ่หรือว่าผักเกษตร
ผักชะอมค่ะแล้วก็ ต้นหอม
อืม ผู้เดียวแซ่บๆ
แซ่บอยู่ค่ะ
นี่ตำอะไรคะ
ตำริมบึงค่ะ
โอ้ยไม่อร่อยเลย
แม่อะไร เจ้าซิมแล้วบ่
ไม่อร่อยมัน ไม่อร่อยเหมือนตำสมุยเนาะ
ว่าแต่ก่อนมันจะอยู่ทะเลเนาะตำชะอามตำป่าตองตำสมุยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
วันนี้เอาขึ้นมาทางอีสานทางเหนือค่ะริมบึงค่ะ
บึ้งอะไรคะ
บึงคงลง
บึงข้างๆบึง
บึงคงลง
เป็นริมบึงแก่นนครมั่งริมบึงหนองหานมั่งริมบึงคงโลงมั่งอ่ะ
ไอ้เด้ เออ ยังไม่ได้ซิมเราอยู่
ฮะ
อืมไม่เอามันปากเหม็น
กินสิ
ปากเหม็น
หอมนะ
มันแปรงฟันไม่ออก
ชะอมหน้าฝนมันกินแล้วมันหืนหืนเลย
อร่อย ต้นหอมอร่อยไหมเธอ
อหย่างหื้นหืน
มันสักลิ้นนะ
ไม่ทีแรกนางบอกว่านาง จะไม่เต้นแล้วนะจะไปตามส้มตำขายอยู่ที่เกาะสมุย
เกาะสมุย
เล
เออหิลังปิดวงอย่างนี้ก็แบบเออเงินทำงานอะไรออกมาให้นางหมดอะไรเงี้ย
ศ เออ
ผ่านไปสามเอ้ายังไม่ไปอีกเหรอ
สรุปก็ยังอยู่นำ
อยู่อีกฤดูกาลหนึ่งค่ะ
จนเปิดวงเอ้าเดี๋ยวว่าจะไปสมุยไม่ได้ไปด้านข้างรถไม่ถึงเลย
เออ อุ้ยแต่ก็อยากไปอยู่เด
พายุเข้ามั่ง เรือไม่ถึงสมุยมั่ง
อืม เฟอร์รี่ไม่มี
นี่ไง
เออ
ก็ยุบเยอะอยู่นะ
ลงมาวชิระ
เยอะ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  มันเป็นโพรงแหม่อยู่ข้างล่างนะ
ลึก20 เมตรนะสู
แล้วแบบตรงนั้นเขากำลังก่อสร้างทำถนนอะไรใหม่หรือเปล่ามันก็เลยทรุดลง โครงสร้างบ่ได้
ผักข้าวมันนิดเดียวจะกินหมดไหมเนี่ย คำทำนายมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ในหมอปลายนะ
อืมบรรยากาศคือเป็นตานอนอีกรอบเลย
อืม จัดที่ไหว้ครูทำพิธีไหว้ครูดีกว่าวันนี้ พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
แต่เราจัดวันนี้
จัดสถานที่ไว้
ช่อสวยๆค่ะ
อืมปกตินสิกินอยู่โอ้ชะอมแหม
ชะอมมันแสบอยู่ด้วยล่ะยี่
โอ้ยผู้มักก็มัก แต่ว่ามันกินมันแห้ง กฐินน่ะพอได้อยู่
อย่างหมอลำขอนแก่น
เขาครอบครูด้วยเหรอ
หืม
ที่นี่
หมอลำขอนแก่นหันมาทำโชว์ลำเพลินเกือบรู้หมดทุกคณะมันเขาจะหันไปโชว์ลำขอนแก่นติบัดนี้
ยาย เขาจะเอาครอบครูความติดอยู่นะไหวครู
อ๋อ
อืม
เงินค่าไก่พันเอียงมาไก่พันเอียงค่ะ
เอ้ามันสิครอบเพิ่มอีกได้อีกติ
โชว์
ได้
โอ
ครูหมอ้ลำ
ยมันขอบได้
พวกหมอลำเนาะ
ไม่ใช่ครูร่างทรงไม่ใช่ครูอะไรครูหมอลำ
อืม
ขอนแก่นทำมาหันมาทำลำเพลินเหรอ
ถ้าทำลำเพลินหมดแล้วครับ
อืมในนี้เขาสไตล์โชว์ลำเพลินกันหมด
มันก็ทำได้หมดแล้วแหละ
เออยายตอนมันถล่มอ่ะ
อืม
ไม่มีรถอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมแล้วเขากำลังก่อสร้างมันก็เลยซุด
แมน
ก็เหมือนตึก หลอดเงินนั่นแหละ
เออ
เออมันก็สวย
มันจะถล่มขึ้นลงรอบเดียวอ่ะ
ครัวปิดเที่ยงคืนนะคะ
วันนี้เราใช้เวลานานที่จะทำนู่นทำนี่ต้อง ลองท้องไว้ก่อนค่ะ
จำหน้าเกลียดจริง
ที่จะบอกของน้องเตย
ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ผมคือมาปัดปีค่ะแค่ ไปค่ะ